ขึ้นไปเลยลุง ขึ้นไปเลย
มีใบที่เอ็ม ที่อยู่
ATM แต่บัญชีที่ไปเบิกมาเนี่ยไม่มีถูกไหม
ไม่มี
เออ ไปกับลูกสาว
ไปสาว
อยู่ตรงเงินลุงเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เก็บเพราะว่าเขาโอนมาให้
เขาโอนมาให้
เขาเอาไปก็ไม่ไปแบ่งกันนั่นแหละ
อืม อืมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เงินประกันปกติได้เท่าไหร่
ตกมันแสน
แสนกว่าบาท
กว่าบาท
แสนกว่าบาทอืม
ไปกู้เรื่องเอาเขาทำตกเบี้ยทำอะไรก็เหลือ 90,000 กว่าบาท
เหลือ 90,000กว่าบาทอืมครับ
ผมไม่ค่อยรับโทรศัพท์หรอก
อ๋อลุงก็เลยมาหาที่โรงพักเลยมาตามเองเลยใช่ไหมโทรหาแล้วเขาไม่รับใช่ไหม
มาโรงพักเลย ตามเองเลย แบ่ง
อืม
กันแล้ว
เงิน90,000กว่าบาทเนี่ยเนาะ98,000เนี่ยเนาะ98,000เขาบอกแบ่งกันแล้วแบ่งกับใครบ้าง
แบ่งกัน3 คน
แบ่งกันสามคน
หาร3
มีใครบ้าง
มีนโมมีแม่มัน มีพี่มัน
อืมสามคน อ่าลุงได้ไหม
ผมก็ได้
ได้เท่าไหร่
30,000 กว่าบาท
ได้ 30,000อ๋อคือเขาให้ลุงมา30,000ด้วยแต่เงินก้อนเนี้ย เราได้เคยคุยกันก่อนหน้านี้ไหมว่าเราจะไปทำอะไรกัน เงินประกันใช่ไหมเป็นเงินประกันใช่ไหม
เพื่อประกัน
ครับ
ไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุย
ลูกสาวทำให้เองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ไปเอาเงินไปเบิกเงินที่ธนาคารมาใช่ไหมแล้วก็มาจัดสรรให้หมดเลยว่าใครได้เท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ไอเรา
แล้ว
จะมาเลี้ยงตัวเองไง
เออ
ตอนมันแก่ๆแล้ว
อ่าครับ
ทำงานไม่ไหวเงี้ย
อืม
มันเอาเงินมา ถลุงหมดเลย
อืม
มาแบ่งหมดเลยจัดการอะไร มันจัดการมันเองหมดเลย
เงินนี้เขาโอนเข้าบัญชีของคุณลุงเนาะ
ไม่ใช่ครับบัญชีเรา
เข้าบัญชีลุง
บัญชีมัน
บัญชีลูกสาว คุณชื่อลุงเนี่ยนะ ลุงดารานี่เนาะเออแล้วเขาก็เลยไปจัดการ ไปถอนเงินจากธนาคาร แล้วก็เอาไปแบ่งกันอย่างนี้เหรอ อืม
ตัวเอง
เลี้ยงตัวเองอืมก็คือบั้นปลายชีวิตอะเนาะ
บั้นปลายชีวิต
ครับแล้วตรงนี้ได้ติดต่อกับลูกสาวบ้างไหม
ติดต่อกันมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันบอกว่า อะไรเกี่ยวมันไปเกี่ยวกับว่า เงินเราขายบ้านมันไม่แบ่งมันด้วยงั้น
อืมโยงไปเรื่องขายบ้านอีก
ไปอยู่เรื่องขายบ้านด้วย
อืม แล้วลุงได้บอกไหมว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่ลุงจะต้องเอาไปใช้ในบั้นปลายชีวิตสุดท้ายแล้ว90,000กว่าบาทเนี่ย
บอก
เขาว่าไง
เขาเฉยๆเขาอ้างอย่างเดียวว่าเงินที่ว่าขายบ้านทำไมไม่แบ่งมันมั่ง
ไม่ได้อะไร ไม่ได้แบ่งอืม ก็เลยเอาเงินประกันนี้มาแบ่งแทนอย่างนี้เหรอ อืม ครับ
มันก็มีทางเดียวเอามันเข้าคุกแล้วก็ มันจะยอมยก หนี้ให้นะหนี้
อืม
ให้เรา
ก่อนจะมาแจ้งความเนี่ยคุณลุงได้โทรคุยกับลูกสาวไหมว่าเดี๋ยวถ้าไม่เอาเงินมาคืนเนี่ยเดี๋ยวจะมาแจ้งความแล้วนะ
บอกแล้ว
เขาว่าไง
เฉยๆ
เฉยๆ
มันก็ไม่กลัว
อืม ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัว
อืม ครับ
มันก็ท้าทายเลย
ท้าทายด้วยท้าทายว่าไงครับ
เหมือนกับท้าทายว่า จะหลอก เจ้าของคดีอ่ะ
อืม
หลอกให้เชื่อหลอกให้เชื่อว่าไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม ก็คือลูกสาวท้ามาแจ้งความ
มันไม่ได้ท้าหรอก
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับท้า
อืม มันเหมือนกระทานะสาวเหมือนกระทานะโอเค
ให้เอาเงินลูกคืนพ่ออย่างเดียว
อืม
พ่อจะเลี้ยงตัว
อืม
ตอนไม่ทำงานไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืมครับ
เอาเงินคืนพ่อแล้ว
อืม
แล้วเรื่องจะไม่เกิด
อืมผมก็จะถอนแจ้งความให้ อืมตอนนี้อยู่บ้านกับใครคุณลุง
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วก็
เสียง
ผมถามนิดนึงลุงรู้ได้ยังไงว่า เงินในบัญชีมันถูกถอนออกไปหมดแล้ว
รู้ตรงว่ามันหาไม่เจอ
หาอะไรไม่เจอ
หาเงินไม่เจอ
หาเงินไม่เจอ
ใช่
คือลุงไปธนาคารเหรอ
ไปธนาคารก็ไป
ไป เพื่อไปเบิกเงินธนาคาร
ธนาคารเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้ไม่ชี้
ใช่ไหม อืมลุงไปเบิกเงินเอาสมุดบัญชีไปเบิกเงินที่ธนาคารแต่ทางธนาคารอ่ะคือตอนนั้นที่ลุงไปเบิกอ่ะไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินแล้ว
ก็รู้ตอนนั้นเลยว่าลูกสาวเอาเงินไปแล้ว
เอาเงินไปแล้ว
อืม โอเคครับ
ลุงตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่
100 กว่าบาท
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะ
ทั้งเนื้อตัวเลยล่ะ
จาก 98,000 เหลือ100 กว่าบาท
ใช่
เจอร์ทำเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้เหรออ๋อเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์บิวเจอบิว
อ๋อ built-in อะไรอย่างนี้เหรออ๋อครับ อืม
มีผัว
อืม
มีผัวแต่เด็กเลย
อืมคนชื่อลุงเนี่ยติดยาด้วยลูกสาวคนโต
ติดยา ใช่
อืม อืม แล้วตอนนี้ครับว่าลุงเหลือเงินที่ได้แบบ แต่ลุงได้เงิน200,000ใช่ไหมเงินที่ขายบ้านได้ใช่ไหม
ใช่
ได้นะ
ได้
เออ
ไม่ หลอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่